ซ้ายมือนี่ ตัว Legacy ตัวเก่าครับ มองไม่เห็นคนด้านในครับ ส่วนด้านขวามือครับ Enhanced มองเห็นนะครับ นี่กกหูของแฟรงกินกันเลยทีเดียวเชียวครับ สวัสดีครับ ช่อง JOETHz มีสปอนเซอร์นะครับ ก็คือร้านโซอี้ช็อปนะครับ เป็นร้านเติมในโต Discord ราคาถูกและจำหน่ายแอปพรีเมียมมากมายนะครับ เติมผ่านระบบ auto ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ ส่งเร็วทันใจแค่ ห้า วิเท่านั้นนะครับ และยังมีบริการอื่นๆเกี่ยวกับ Discord แล้วก็การเติมเกมอีกมากมายนะครับ การันตียอดขายมากกว่า สี่ ล้านบาทแล้วนะครับ ขายโคตรดีนะสำหรับเว็บนี้นะครับ ถ้าราคาถูกต้องที่นี่ที่เดียวนะครับ โซอี้ช็อปครับ ลองไปอุดหนุนกันดูนะครับ ลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับ ผม JOETHz ครับ คลิปนี้เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ระหว่างตัว Legacy กับตัว Enhanced นะครับว่าจะแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ เรื่องของกราฟิกและกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยละกันนะครับไปเดี๋ยวเริ่มกันเลยครับนี่เลย ด้านซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะเป็น Legacy เนาะขวามือก็จะเป็น Enhanced นะครับ ตามโลโก้เลยนะครับ จากที่ลองเล่นกันดูนะครับ มันก็ต่างอยู่นะทุกคนนะอืมเหมือนมันเป็นเกมตัว Enhanced ที่แก้ไขขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ว่า Copy วางเลยนะ เหมือนเขาจะมีการอัปเดตเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าใครได้เล่น stream เมื่อวานเนาะตัวเกม จี ที เอ Enhanced น่ะจะถูกอัปเดตเรื่อยๆเลยนะครับ เหมือนมี patch มาแก้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีมาประมาณสัก สองสาม ครั้งเลยนะครับอืมก็น่าจะแก้บั๊กแก้อะไรต่างๆ เยอะมากเลยนะครับ และตัว Enhanced ด้านขวามือนะครับ จะเปิดตัว Ray Tracing ด้วยนะครับ เปิดสุดเลยนะ ผมใช้การ์ดจอตัว สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super อยู่นะครับทุกคนนะ ทั้ง สองตัวนะก็ตัวเดียวกันเลยนะครับ นี่แต่ว่าตัวด้านขวามือ Enhanced นะจะเปิด Ray Tracing นะ แต่ว่าตัวซ้ายมือจะไม่ได้เปิดนะครับ แต่จากที่ดูจากตาเปล่าครับ มันเหมือนกันเดะเลยว่าทุกคนนะอืมมันแยกไม่ออกเลยนะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวาแล้วครับ อันนี้ก็คือ มุมมองเดียวกันเลยนะครับ แต่สิ่งที่สังเกตได้นะครับที่มันต่างกันไปนิดนึงนะ ก็คือนี่ไงป่ะทุกคน ตอนที่เราใช้ skill ของแฟรงกินนะไอ้ตาไฟเนี่ยเหมือนมันจะออกมาเยอะกว่านะครับ นิดหนึ่งนะ เหมือนจะนิดหนึ่งนะครับ ทุกคนนะ อาจจะเป็นเพราะตาไฟก็ได้นะ ตาไฟข้างหลังนะไฟท้ายน่ะมันอาจจะใหญ่กว่าหรือเปล่าวะทุกคนนะผมก็บังเอิญใช้รถคนละสีด้วยนะครับ แต่จากที่เราดูนะ แน่นอนนะไอ้ตัวใหม่นี่มันก็จะสวยกว่าตัวเดิมขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่านิดหนึ่งนะครับ ก็คือเหมือนมันมีแสงเงาของรถนะมันจะต่างกันนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ Legacy นะครับ สังเกตดูที่รถน่ะมันจะไม่ค่อยมันวาวเท่าไหร่นะก็น่าจะเป็นเพราะเปิด Ray Tracing นะผมว่านะครับอืมแล้วก็ ตัวนี้เป็น Enhanced นะครับ สังเกตที่รถนะมันก็แจ่มกว่านะทุกคนนะอืมหรือว่ามันรถคนละสีวะทุกคน แต่ตัวเก่ามันก็สะท้อนอยู่แล้วนะ แต่สิ่งที่มันต่างกันไปครับทุกคนนะ ก็คือกระจกของรถนะครับ แต่ว่าฉากนั้นยังไม่ถึงนะครับ ก็คือมันจะเป็นฉากที่หลังจากที่เราไปส่งรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ ก็คือเราจะมองเห็นด้านในรถได้เลยนะครับ ถ้าภาคเก่าจะมองเห็นด้านรถไม่ได้ครับทุกคน เออ มันต่างกันอยู่เนาะ แล้วก็จากที่ทุกคนดูตอนนี้ครับ เหมือนรถน่ะ ตัว Legacy เนี่ยมันจะห่างจากตัว Enhanced นิดหนึ่งนะครับทุกคนนะ ทั้งที่มันใช้มุมมองเดียวกันนะครับ ถ้ามันเป็นรถคนละคันก็อาจจะไม่ใช่เนาะ อืม นี่ทุกคนนะ สังเกตดูนะ ก็คือรถด้าน Enhanced เนี่ยมันจะใกล้เรากว่านิดหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่านิดหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะรถหรือเปล่า <laughs> แต่ก็จากที่ดูด้วยตาเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็สังเกตดู detail ต่างๆของรถเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ แต่ว่ามันนิดเดียวเองเนาะ เหมือนมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้นเนาะว่าไหมอืม <laughs> แต่ว่าสิ่งที่ต่างอย่างหนึ่งครับ ทุกคนอาจจะสังเกตได้นะครับ ที่มุมซ้ายบนของ Legacy น่ะ มันจะมีเหมือนข้อความเด้งแจ้งเตือนขึ้นมาตลอดเลยนะครับ ก็คือเหมือนไกด์แนะนำเกมนะไกด์กดรูปนั่นรูปนี่นะครับนี่อย่างเช่นกดปุ่มนี้จะเปิดแผนที่กดปุ่มนั้นจะชะลอรถอะไรอย่างนี้ครับ ตัว Legacy นี่จะออกมาบ่อยกว่าตัว Enhanced นะครับทุกคนนะอืมนี่รอดูเลยมันจะขึ้นมา นี่นี่เห็นป่ะซ้ายมือนะขึ้นมาแล้วครับ เป็นแถบดำๆนะตรงนั้นน่ะขึ้นมาโคตรบ่อยแล้วก็ค่อนข้างน่ารำคาญเลยครับทุกคนนะอืมแบบว่าถ้าเราไม่กดมันก็ไม่หายไปเป็นทรงนั้นเลยนะทุกคนนะส่วนตัว Enhanced เนี่ยถ้าเราไม่กดนะสักแป๊บหนึ่งมันก็จะหายไปนะครับ เหมือนเขาแก้ไขไอ้ข้อความแนะนำเกมขึ้นมานะครับสำหรับตัว Enhanced เนาะอืมอันนี้ก็จะเป็นการส่งรถครับนี่สังเกตที่พื้นครับทุกคนนะมันจะต่างกันนิดนึงนะเหมือนมันดำขึ้นนั่นแหละนะแล้วก็เสื้อของแฟรงกินเนี่ยมันดำขึ้นด้วยนะครับอืมไม่ใช่เสื้อดิทั้งเกมเลยเหมือนมันดำขึ้นนิดหนึ่งเนาะ <laughs> ดูยากขึ้นหรือเปล่าเนี่ยอืมก็แล้วแต่มุมมองคุณจะชอบเนาะนี่ไงเหมือนเสื้อมันเข้มขึ้นนั่นเองครับพูดง่ายๆเนาะอืมนี่นี่เดี๋ยวเราไปดูกระจกของรถครับ ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะมองแทบไม่เห็นเลยนะอืมนี่มันจะมองเห็นอยู่แต่ว่าตอนที่ขับไปครับทุกคนเดี๋ยวมารอดูกัน นี่นี่ <laughs> มันไม่ได้ต่างกันเลยนะพูดง่ายๆนะครับอืมถ้าใครเล่นแล้วไม่ได้ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ต้องคิดมากเนาะอืมนี่ไงนะป่ะทุกคน ซ้ายมือนี่ตัว Legacy ตัวเก่าครับ มองไม่เห็นคนด้านในครับ ส่วนด้านขวามือครับ Enhanced มองเห็นนะครับ นี่กกหูของแฟรงกินกันเลยทีเดียวเชียวครับ นี่อันนี้ก็คือที่มันอัปเดตมาใช่ไหมเนี่ย แต่รถเหมือนมันติดหน้าจอเราเยอะนิดหนึ่งเนาะอืม <laughs> นี่ แต่ก็อาจจะเป็นที่การปรับมุมมองก็ได้นะ เพราะว่าจะปรับสุดหรือเปล่าวะอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ก็นี่แหละทุกคนดูจาก detail ของภาพแล้วมันก็เหมือนกันเด้นั่นแหละนะ เหมือนมันเพิ่มแสงเงาขึ้นมานิดเดียวนั่นแหละนะ จะไปคิดมากนะครับ แต่แน่นอนนะตัวใหม่มันก็ต้องดีกว่าตัวเก่าอยู่แล้วนั่นแหละนะครับ น
What's up?
ี่
Can a low come up in your crib?
อันนี้ก็คือฉากใน ตำนานนะครับ
Man, fuck you.
เรามาบ่นบ้าบอ
I see you at work.
อะไรก็ไม่รู้
Man, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga.
นะครับ บ่นไปเรื่อยไอ้
Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got and put some bitches on your dick.
หมอนี่ <laughs> แต่บ่นยังไงก็เป็นเพื่อน กันครับนี่
Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass and she'll stop fucking with that brain surgeon lawyer she fucking with, nigga.
ข้อเสียของการมีเพื่อน ก็แบบนี้แหละครับทุกคน นะ <laughs> ตกลงมันเสียหรือดีวะ เนี่ย นี่ไอ้มืดซะด้วย อืม
What?
อะไรของมึงวะเนี่ยมึงก็มืดเหมือนกันนี่หว่านี่ให้เปล่าทุกคนซ้ายมือบนของ Legacy เนี่ยจะมีข้อความแนะนำมาตลอดเลยว่ะเหมือนมัน ขึ้นมาตลอดนี่ไงให้บ่าเข้าบ้านมาก็ขึ้นนะครับส่วนตัว Enhance นี่แทบจะไม่ขึ้นมานะครับแต่ว่ามันอยู่คนละมุมนะแต่จริงๆนะครับทุกคนนะมันแทบจะไม่ขึ้นมานะครับขึ้นมาแป๊บเดียวก็หายไปประมาณนั้นแหละนะแต่ว่าตอนที่แคปจอมานี่มันอาจจะมองไม่เห็นเนาะอืม และนี่ก็คือภาพของ Enhance ยามค่ำคืนครับทุกคนนะมันก็สวยเลยนะอืมนี่ไงมาคุยกับสาวๆนะครับนี่ แต่ปุ่มไหนกดคุยวะเนี่ยผมก็งงอยู่เหมือนกันนะอ่ะ นี่ก็จะเป็นการเปรียบเทียบครับเปรียบเทียบที่ไม่เปรียบเทียบหรือเปล่านะครับมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละทุกคนนะแค่เปิด Ray Tracing ขึ้นมาให้มันสวยขึ้นแค่นั้นเลยนะครับถ้าจะเป็นตัวเก่ากันเลยทีเดียวเชียวครับอืมอ่าโอเคครับก็ลองเล่นดูแล้วกันครับทุกคนถ้าใครกำลังจะเล่นเนื้อเรื่องนะครับแนะนำตัว Enhance ไปเลยนะครับนี่ก็ตัวใหม่ดีกว่าตัวเก่าอยู่แล้วนั่นแหละนะครับทุกคนเอ๋ยโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม